เป็นอีกกระแสข่าวหนึ่งที่ออกมาแล้วก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับสินค้ายี่ห้อแพงๆกับวิธีคิดของเขาในการที่เขาจะฟื้นธุรกิจให้เร็วที่สุดท่ามกลางโควิด ท่านผู้ชมครับแนวคิดก็มีอย่างนี้สมมติว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับมันขายของไม่ได้เลยเนี่ยแต่พอมาเริ่มขายของได้ปั๊บเนี่ยเราก็ควรจะขึ้นราคาเพื่อที่จะสามารถชดเชยกับยอดขายที่หายไปใช่ไหมฮะแต่อีกวิธีคิดหนึ่งก็จะบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อช่วงหนึ่งขายของไม่ได้เพราะคนไม่มีเงินซื้ออยู่ดีๆพอเริ่มกลับมาขายได้แล้วจะต้องขึ้นราคาแล้วใครแล้วเขาซึ่งไม่มีกำลังซื้ออยู่จะกลับมาได้ยังไง ในบางอุตสาหกรรมสินค้าบางประเภทเป็นอย่างนั้นจริงนะครับซึ่งกลยุทธ์ต่างๆมันถึงใช้ได้แตกต่างกันในแต่ละประเภทผมกำลังพูดถึงกรณีกุชชี่ กุชชี่เป็นแบรนด์เนมหรูหราจากอิตาลีครับและกุชชี่ก็เป็นแบรนด์ที่สามที่ได้ประกาศตัดสินใจขึ้นราคากระเป๋าของเขาในหลายๆรุ่นและโดยเฉพาะเป็นรุ่นที่ขายดิบขายดีก่อนหน้านี้โดยตัดสินใจขึ้นราคาของเขาเนี่ย ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ คือที่อยากคุยเรื่องนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีอยู่สองยี่ห้อซึ่งเป็นระดับแบรนด์เนมหรูหราของบรรดาไฮโซไฮซอที่ซื้อไปเนี่ยนะฮะก็คือใครครับ Chanel แล้วก็ Louis Vuitton นะซึ่งรายแรกที่มีการประกาศขึ้นราคาไปก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็คือค่ายจัดทางด้านของ Louis Vuitton แล้วก็ตามมาด้วย Chanel แล้วก็ไปถึงสุดท้ายก็คือ Gucci แต่ละรายก็จะเฉลี่ยขึ้นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับแตกต่างกันแต่ดูเหมือนล่าสุด Gucci เนี่ยจะเป็นรายที่ขึ้นสัดส่วนของราคาเนี่ยน่าจะน้อยที่สุดแหละ Gucci เขาประกาศตัดสินใจขึ้นราคากระเป๋าหรูของเขาเนี่ยนะครับ ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ และโดยขึ้นสองรุ่นด้วยนะฮะรุ่นที่ขึ้นก็คือรุ่นที่มีชื่อว่า Dionysus แล้วก็ Sumi โดยจะขึ้น ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ การขึ้นราคาของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมองไปเลยว่าผู้ซื้อของเขาที่น่าจะรับกับการขึ้นราคาของ Gucci ได้เนี่ยก็คือที่จีนอิตาลีแล้วก็อังกฤษนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลุยส์วิตตองและ Chanel อย่างที่ผมบอกไปว่าขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แต่ละแบรนด์ขึ้นราคาเนี่ยมันทำให้หลายคนมองได้หลายแบบครับ Chanel ก็มีการปรับขึ้นราคากระเป๋าบางรุ่นต่ำสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแบรนด์ที่ขึ้นของทางด้านหลุยส์วิตตองใช่ไหมฮะหลุยส์วิตตองเองเนี่ยนะครับมีการขึ้นราคาไปประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ แสดงว่า Chanel เนี่ยเพดานที่ขึ้นสูงสุดของราคาเขา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ขึ้นราคาสูงสุดตามต่อด้วยหลุยส์วิตตองซึ่งขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กุชชี่ขึ้น ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเหตุผลที่ตอนนี้บรรดาแบรนด์ชั้นนำที่เป็นแบรนด์ระดับหรูหราเนี่ยนะครับเขาจะต้องตัดสินใจใช้วิธีนี้เพราะอะไร ในช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ตลาดมูลค่าของสินค้าแบรนด์เนมโดยเฉพาะที่เป็นเครื่องหนังเนี่ย มีการเติบโตในแต่ละปีก่อนที่จะเจอปีโควิดมาโดยตลอดเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มประเภทของผู้ซื้อกระเป๋าหนักกำลังซื้อสูงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวแม้ว่าจะมีการชะลอตัวในบางปีก็ตามอย่างเช่นนักซื้อช้อปปิ้งจากจีนแผ่นดินใหญ่ และในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับตลาดของสินค้าแบรนด์เนมมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเพราะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ในการขึ้นราคาท่ามกลางเรื่องของสภาวะของเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวแต่กลุ่มผู้ซื้อที่เป็นที่เรียกว่า shopper lover มักจะซื้อและเก็บและก็เป็นการซื้อเพื่อใช้และซื้อเพื่อขายต่อซึ่งลักษณะประเภทของผู้ซื้อลักษณะแบบนี้จะมีคละกันไปนะฮะ แม้ว่าจะมีการประเมินนะครับว่าสถานการณ์ของโรคโควิดเนี่ย จะส่งผลให้กับตลาดสินค้าประเภทแบรนด์เนมเครื่องหนังเนี่ยได้รับผลกระทบอีกอย่างน้อย สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือน คือปีครึ่งจากนี้จนถึง สอง ปีก็ตาม เพราะฉะนั้นคนที่ทำแบรนด์กับลักษณะของพวกแบรนด์พวกนี้เขาจะมองออกแล้วนะครับว่าถ้ายังได้ลบ ภาวะกระเทือนอีกปีครึ่งถึงสองปี แล้วทำยังไงกับรายได้ของสินค้าแบรนด์เนมที่เขาจะต้องเข้ามา เขาก็ตัดสินใจครับว่าการเลือกกลยุทธ์ที่จะขึ้นราคาสินค้าของพวกแบรนด์เนมจะไม่ขึ้นกันแบบทุกยี่ทุกรุ่น เพราะไม่ได้หมายความว่าทุกรุ่นขายดีหมด ก็จะเลือกจากการใช้ฐานข้อมูลว่ารุ่นไหนที่เป็นที่นิยม และมีความจำเป็นต้องขึ้น และมีกำลังซื้ออยู่เหมือนเดิม เราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าแม้แต่ Chanel ก็ขึ้นเพียงแค่สองรุ่น ในขณะเดียวกันอ๋อโทษนะฮะแม้แต่ Gucci ก็ขึ้นเพียงแค่สองรุ่น ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกลุ่มของทางด้าน Chanel เนี่ยนะครับก็เลือกที่จะขึ้นอยู่ประมาณไม่เกินสี่รุ่นนะครับ อย่างเช่นของ Chanel เนี่ยนะครับประกาศขึ้น ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยนะฮะก็เลือกที่จะขึ้นในรุ่นที่เรียกว่า Boy นะ Gabrielle แล้วก็ Chanel สิบเก้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะเดียวกันทั้งหลุยส์วิตตองที่ประกาศขึ้นทั้งหมด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็เลือกที่จะขึ้นบางรุ่นเหมือนกันไม่ได้ขึ้นทุกรุ่น มุมต่อไปก็คือว่า ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าประเทศไหนที่ผ่อนคลายเศรษฐกิจและกลับมาเปิดเมืองได้เร็วที่สุดในการติดโควิด จีนแผ่นดินใหญ่ครับ จีนแผ่นดินใหญ่เป็นประเทศที่เป็น เริ่มต้นในการแพร่เชื้อและก็ติดเชื้อพบเชื้อสามอย่างนะฮะจีนนี่คือพบเชื้อติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อ แล้วก็ปรากฏว่าคุมแล้วก็ดูจะฟื้นได้ก่อนประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเท่ากับว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคกระเป๋าหนักกลุ่มไฮโซที่อยู่ในจีนนั้น ก็สามารถที่จะกลับมาซื้อสินค้าได้เร็วกว่าตลาดสินค้าประเภทเครื่องหนังแบรนด์เนมในประเทศอื่นๆซึ่งตอนนี้ยังคงสะบักสะบอมกับตัวเลขของการติดเชื้อโควิด ซึ่งบางประเทศก็บอกว่ารอบสองไปแล้วแต่บางประเทศบอกว่านี่มันแค่แค่รอบแรกเองนะ ด้วยแนวคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน สาม สิ่งที่น่าสนใจต่อไปคืออะไรทราบไหมฮะ จีนเป็นฐานการผลิตของเครื่องสินค้าสินค้าทุกประเภทแม้แต่แบรนด์เนมก็ตาม ในช่วงตอนที่เรามีการปิดเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยแล้วก็ล็อกดาวน์เมืองสำคัญที่เป็นฐานการผลิตสินค้าประเภทนี้ ในขณะที่เมืองอื่นๆนั้นยังมีสินค้าอยู่ในสต็อกขายอยู่และก็การระบาดยังไม่ไปถึง การปิดของจีนตรงนั้นทำให้เกิดอะไรครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้าแบรนด์เนมประเภทเครื่องหนังนั้นเกิด short สะดุดหยุดลง ดังนั้นเราจะเห็นเลยครับว่า สินค้าในตลาดที่ขายได้ดีที่สุดคือจีนทรุดและหายเป็นประเทศแรก ขณะเดียวกันวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้าแบรนด์เนมจากจีนแผ่นดินใหญ่ก็ถูก short ขาดหาย ในครั้งแรก เพราะฉะนั้นเม็ดเงินจากรายได้ที่มาจากนักช็อปกำลังซื้อและตลาดสำคัญหายไปเป็นประเทศแรกและกลุ่มแรกแถมวัตถุดิบก็ไม่มีส่ง สต็อกที่พยายามเคลียร์จากทุกประเทศที่เหลืออยู่แม้จะทำได้แต่ในที่สุดก็เจอโรคระบาดแล้วก็มีการปิดเมืองตามมา tourist ไม่เดินทางนักท่องเที่ยวไม่ไม่ไป ผู้บริหารของค่ายทั้งหมดจึงมองงี้ครับว่าก็ในเมื่อเราจะสามารถจะชดเชยกับรายได้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ก็คือขึ้นราคาเพื่อไปชดเชยกับยอดที่ตกในตลาดที่ใหญ่อย่างเช่นจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก่อนหน้านี้ที่จำเป็นต้องขึ้นส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากอะไรครับเพราะวัตถุดิบจากที่ที่ใช้ในการผลิตจากจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเกิดสะดุดหยุดลงก็ทำให้สินค้าขาดตลาด ก็เป็นอีกหนึ่ง logic หรือตรรกะในการที่ทำยังไงจะขึ้นราคาสินค้ากับกลุ่มประเภทแบรนด์เนม เห็นไหมฮะ และสิ่งที่ขึ้นราคาตรงนี้เนี่ยนะครับยังไม่นับรวมกับค่าเงินในสกุลแต่ละประเทศที่สินค้าแบรนด์เนมนั้นเข้าไปขายซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในช่วงของแข็งค่าด้วย ก็จะทำให้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ อย่างเช่น Chanel เนี่ยนะฮะเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคสินค้าประเภท Luxury ในไทยเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าขนาดว่า Chanel เนี่ยนะครับประกาศปรับขึ้นนะครับราคากระเป๋าของเขาเนี่ยในสัดส่วน ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสกุลยูโรแต่ของประเทศไทยปรากฏว่าพอแปลงมาเป็นเงินบาทเนี่ยนะฮะ พอแปลงมาเป็นเงินบาทเทียบกับราคาที่ขึ้น ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเงินยูโรเนี่ยกลายเป็นว่าราคาหิ้วจากช็อปในยุโรปและราคาหน้าช็อปไทยเนี่ยนะครับมันจะปรับขึ้นถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระเป๋า Chanel รุ่นสุดฮิตอย่าง Classic Flap Bag ขนาด สิบ นิ้วเนี่ยนะฮะเดิมเนี่ยเคยหิ้วกันที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ตอนนี้ขยับเป็น สองแสนสองหมื่น อัตโนมัติเลยฮะ ส่วนหน้าช็อปหรือว่าหน้าช็อปของร้าน Chanel ในไทยเนี่ยเคยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ตอนนี้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ขึ้นมาถึง สามหมื่นห้าพัน เห็นไหมฮะเพราะตอนนี้พอทุกคนก็จะงงครับว่าฮะโควิดมากลายเป็นว่าขึ้นราคาสินค้ายังมีคนซื้ออีกนะครับเพราะว่าการเลือกที่จะขึ้นเฉพาะรุ่น ที่ขาดตลาด การเลือกที่จะดูเปรียบเทียบระหว่างไปซื้อที่ยุโรปซึ่งตอนนี้คุณก็ไปไม่ได้เทียบกับตอนนี้กับราคาในสกุลเงินที่อยู่ในสกุลในท้องถิ่นกับแข็งค่า การที่แน่นอนครับอีกส่วนหนึ่งคือกำลังอยากจะซื้อ <laughs> นะครับบวกกับกำลังซื้อด้วยกำลังอยากจะซื้อก็คือถูกปิดล็อกไม่ได้เดินห้างมาหลายวันไปต่างประเทศก็ไม่ได้เที่ยวก็ไม่ได้ กับกำลังจะซื้อกับกำลังอยากซื้อมันผสมกันเมื่อห้างเปิดก็ได้เวลาเข้าคิวรอเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตอนที่เปิดห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าในห้างบ้านเราตอนที่ปลดล็อกสามเนี่ยนะครับแล้วก็ล็อกสี่ล่าสุดเราก็ยังเห็นแถวยาวของบรรดาคนที่ยืนต่อหน้าร้านไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์เนมหรูหราจากค่ายฝรั่งเศสอิตาลีทั้งนั้นซึ่งเหลือเชื่อว่ายังมีคนเข้าคิวรอไปซื้อนะครับนี่แหละครับจึงทำให้การตัดสินใจแก้ปัญหาของบรรดากลุ่มธุรกิจที่เป็นแบบประเภทแบรนด์เนมนั้นเขาก็ยังมองนะครับว่าในที่สุดเนี่ย สถานการณ์การกลับมาซื้อสินค้าแบบแบรนด์เนมจะกลับไม่กลับมาเหมือนเดิม แม้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกประมาณปีครึ่งถึงสองปีแต่เลือกที่จะชดเชยความเสียหายจากรายได้และผลประกอบการเฉพาะหน้าได้เร็วที่สุดคือยังไงแบรนด์ก็ยังขายได้ลูกค้าที่ซื่อสัตย์ก็ยังมี กลุ่มที่เป็นระดับกระเป๋าหนักก็ยังคงมีสตุ้งสตางค์เก็บไว้ในยามที่เกิดวิกฤตอยู่เหมือนเดิมจึงเลือกที่จะขึ้นราคาซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องและใช่เลย โดยเฉพาะโดยเฉพาะเมื่อขึ้นแล้วเนี่ยนักช็อปกระเป๋าหนักจากจีนก็ได้เวลาช็อปอู้ฟู่กันตอนนี้แล้วและที่สำคัญทราบอะไรไหมครับแม้แต่ตลาดสินค้าประเภทแบรนด์เนมในจีนนั้นก็ถูกตั้งกำแพงภาษีไว้สูง เพราะฉะนั้นเราจะพบเลยนะครับว่ามูลค่าของสินค้ากระเป๋าแบรนด์เนมทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเนี่ยมียอดขายเพิ่มสูงขึ้นก็จริง แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นยอดที่เกิดขึ้นจากการซื้อนอกประเทศจีน ในขณะที่ยอดขายสินค้าแบรนด์เนมของแบรนด์ต่างประเทศที่ตั้งร้านอยู่ในจีนนั้นกลับมียอดขายที่ต่ำกว่าการซื้อจากต่างประเทศ และการซื้อผ่านออนไลน์ด้วย และที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นคืออะไรครับ บรรดาแบรนด์เนมต่างๆที่เป็นกระเป๋าเครื่องหนังนั้นต่างตัดสินใจเปิดร้านค้าผ่านทางด้านออนไลน์ มากกว่าที่จะกลับไปหรือเน้นร้านค้าที่เป็นแบบหน้าร้านตามศูนย์สรรพสินค้า เพราะยังมีอีกหลายประเทศที่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดหน้าร้านได้ แต่ก็ไม่วายที่จะใช้ในการช็อปแบบออนไลน์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางด้านของธุรกิจเครื่อง แบรนด์เนมที่เป็นพวกเครื่องหนังกันนะครับ กลับมาใช้วิธีแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ